สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ เอามาดูสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะครับ แต่ว่านี่ภาคเหนือของเรามีเมฆมากกับมีฝนในหลายพื้นที่ครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสครับ โดยรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ สามสิบห้าจุดเก้า องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับ สำหรับปริมาณน้ำฝนบริเวณภาคเหนือของตะวันนี้ ภาคเหนือมีรายงานฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในหลายพื้นที่ครับ โดยปริมาณฝนสูงสุดของภาควัดได้ สามสิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบในเช้านี้ ภาคเหนือตอนบนวัดได้ สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส และภาคเหนือตอนล่างวัดได้ สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบเช้านี้วัดได้ สามสิบสองจุดศูนย์ องศาเซลเซียส ที่อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านครับ เรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กันนะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำยังคงปกคลุมบริเวณประเทศลาวและเวียดนามตอนบนครับ ประกอบกับมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและก็อ่าวไทยครับ ลักษณะจะอี้จะทำให้ภาคเหนือยังคงมีฝนตก โดยมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ครับ เรามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งหน้ากันนะครับ ภาคเหนือตอนบนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ครับ กับมีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ พะเยา และก็น่านครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภาคเหนือตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ และก็พิษณุโลกครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ในช่วงนี้ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ โดยมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศดังกล่าวไว้ตัวนะครับ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศสามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ หรือติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์และ เฟซบุ๊ก ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน